วันนี้เราจะปั้นรูปทรงกันนะคะนักเรียนเตรียม แผ่นรองปั้นขึ้นมา แล้วก็ดินน้ำมันที่นักเรียนจะใช้ในการปั้นนะคะ สองอย่างวันนี้ให้นักเรียนเตรียมเอาขึ้นมาพร้อมแล้ว พร้อมแล้ว พร้อมแล้วยัง พร้อมแล้วเราจะปั้นรูปทรง ถ้าพร้อมคือการ เงียบ เป็นการส่งสัญญาณว่าพร้อมทุกคน รูปทรงที่นักเรียนรู้จักเมื่อกี้ทบทวนก่อนรูปทรงมีกี่มิติ สามมิติถูกต้องสามมิติคือมีความ หนา ยาว กว้างถูกต้อง อันนี้ คือรูปทรงนะถ้า รูปร่าง ถ้ารูปร่าง รูปร่างสามเหลี่ยมรูปร่างวงกลมรูปร่างสี่เหลี่ยม จะมีแค่ สองมิติ คือ ความยาวกับความ กว้าง กระดาษเนี่ยเป็นรูปร่าง กระดาษมีไอ้นี่ไหมมีความหนาไหม นี่ไหม กระดาษมีความหนาไหม มีไหม มี หนามากไหม เป็นรูปร่างรูปร่างอะไร รูปร่าง สี่เหลี่ยมนี่คือกระดาษเนี่ยเป็นแค่ รูปร่างเนี่ยรูปร่างอย่างกระดาษเนี่ยสี่เหลี่ยมถ้าสามเหลี่ยมก็เป็นนะมีแค่ความ ยาวกับความกว้างสองด้านนะอันนี้ปั้นรูปทรง หยิบดินน้ำมันขึ้นมาที่จะปั้นรูปทรง รูปทรง แรก คือ อะไรดีสีอะไรก็ได้หยิบมาอยากหยิบสีอะไรขึ้นมาจะปั้นรูปทรง อะ ก่อนอื่นนะนวดก่อนหยิบมาแล้วให้นวด นวดให้นิ่ม รูปทรงอะไรดี สำหรับรูปทรงที่รู้จักเมื่อกี้มีกี่อย่าง3 อย่างอะ เลือกมาจะ นวดก่อนนวดดินน้ำมันก่อน รูปทรงอะไรคะ ฮะ วงกลม วงกลมง่ายๆปะนวดดินน้ำมันแล้วก็ปั้นวงกลมพร้อมกัน ส่วนคนที่มีเสียงคือคนที่ ไม่มีอุปกรณ์ใช่ไหม ฮะ มาขาม ฮะ ถ้างั้นกฤษดา ชัยวัฒน์มีไหม ไม่มีไม่มีทำไง นั่งเฉยๆเหรอ อ้าว ตอนนี้ทุกคน อ้าวปั้นรูปทรง รูปทรง ให้นักเรียนเลือกรูปทรงแรก ทรงกลมนวดก่อนแล้วปั้น จะใหญ่ไปเปล่า รูปทรงกลม เอาแบ่งครึ่งดีนะนวดให้นิ่มก่อนก่อนที่เราจะปั้นนะทุกครั้ง นวดดินน้ำมันก่อน เดี๋ยวให้นักเรียน นวด นะกลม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  แล้วก็ปั้นกลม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  กลมกลมคลึงดินน้ำมันให้ก้อนกลมกลม กลมกลม อ้าวจับคลึงคลึงคลึงกลม อ้าวกลมยัง คลึงให้เรียบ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 นี่ จับคือ ปั้นปั้นปั้นนะปั้นเป็นกลม คลึงดินน้ำมัน น่ะได้รูปทรงกลมมีทั้งความกว้างความยาวแล้วก็หนาถ้าผ่าไป มีความหนา เดี๋ยวให้เลือกสำหรับที่จะ ปั้น อีกสองรูปทรง เอาสี เลือกสี เอาครั้งอันต่อไปนวด รูปทรงต่อไป ได้แล้วใช่ไหมรูปทรงกลม ต่อไปให้ ต่อไปเอารูปอะไรรูปทรงอะไรดี ฮะ สี่เหลี่ยม ฮะ นวดก่อนจะว่าปั้นสี่เหลี่ยม จะปั้นรูปทรงสี่เหลี่ยมนวดก่อนเหมือนกันเหมือนเดิม นวด รูปทรงสี่เหลี่ยมก็นวดส่วนสีนั้นสีอะไรก็ได้นะที่มี นวดให้นิ่มแล้วจะได้ปั้นได้ง่ายตามรูปที่เราต้องการ นะคะ นวดก่อน อันนี้คือรูปทรงอะไรนะที่บอกครูว่าต้องการรูปต่อไป สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมอันนี้เป็นสี่เหลี่ยมไหมเนี่ย เป็นเดี๋ยวปั้นรูปทรงนี้เลย นะ ได้ไหม อันนี้ได้เลยไหมเนี่ย แต่ปั้นเลยดีไหม ปั้นดีกว่านะจะได้รู้จัก ปั้นให้ทั้ง ให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมทั้งสี่ด้าน เนี่ย กดให้ด้านเรียบ นักเรียน น่า จับให้เป็นเหลี่ยมทั้งสี่ด้าน สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมทุกด้าน มีเหลี่ยมอยู่สี่ด้านสี่ด้านสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม จับให้ดูสิ นวดยางนวดดินน้ำมัน นวดให้นิ่มก่อน นวดให้นิ่มก่อน นึกถึงอะไรสี่เหลี่ยมนึกถึงรูปอะไร จับให้เป็นสี่เหลี่ยมเป็นรูปทรง อันนี้เป็นรูปทรงเรขาคณิตซึ่งนักเรียนจะได้เรียนกับ คุณครูทรงสมรในวิชาคณิตศาสตร์ต่อไปนะ ในการ นี่คือหน้าตาของรูปทรงสี่เหลี่ยม อันนี้นักเรียนจะได้รูป ทรงสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมเนี่ยมีสี่ด้าน สี่เหลี่ยมมีสี่ด้าน ถ้าสามเหลี่ยมมีสามด้าน ได้รูปสี่เหลี่ยมหรือยัง ทุกคนได้หรือยัง ได้แล้วนะคะ ทุกคนได้รูป สี่เหลี่ยมแล้วต่อไป ให้นักเรียนปั้นรูป ฮะ สามเหลี่ยม นักเรียนปั้นได้ไหมสามเหลี่ยม ปั้นได้ไหม ก็ มีกี่ด้านอันนี้มีกี่ด้าน หนึ่งสองสามสี่สี่ด้านหนึ่งสองสามสี่มุมสี่ด้านสี่มุม สามเหลี่ยมก็มีสามด้านอ่ะ นวดดินน้ำมันก่อนเอาสีนี้แล้วกัน นวดดินน้ำมันก่อน ให้นิ่ม แล้วปั้นรูป สามเหลี่ยม นวดก่อน นวดดินน้ำมันก่อน นวดก่อนค่ะ นวดแล้วก็จับดินน้ำมันให้เป็นรูป สามเหลี่ยมเนี่ยนวดก่อนให้นิ่มก่อน
สามเหลี่ยมสามมุมเธอคือใครกันจ๊ะ สามเหลี่ยมสามมุมเธอคือใครกันจ๊ะ
นวดให้นิ่ม
เธอไม่รู้หรอกฉันคือใครหล่อเหลายังไงจะไม่ก็ไม่รู้แต่นี่กำลังจะบอกแต่ถ้าขืนบอกไป เธอก็คงไม่รู้หรอก สามเหลี่ยมสามมุม
ได้อย่างมิสเตอร์อิง
สามเหลี่ยมสามมุมเธอคือใครกันจ๊ะ สามเหลี่ยมมี
ไม่ปั้นเลยก็ออกกล้ามเนื้อมือจะได้แข็งแรงไง
สามเหลี่ยมเป็นหลังคาบ้าน
กล้ามเนื้อมือแข็งแรงอ่ะ
สามเหลี่ยม
นะนวดตอนนวดเนี่ย
อียิปต์เธอคงไม่รู้
ตอนที่นวดดินน้ำมันให้นิ่มเนี่ยโอ้โห นิ้วแข็งแรงมือก็แข็งแรงเนี่ย เรียนจับให้มันเป็นสามเหลี่ยม
สามมุมเธอคือใครกันจ๊ะ ฉันคือสามเหลี่ยมจะบอกให้เธอรู้ ขีดเส้นตรงสามเส้นให้ปลายฉันเป็นหมู่ เธอมีสามมุมขอให้รู้ วันนั้นแหละสามเหลี่ยมสามมุม
สามเหลี่ยม
รูปทรงสูงสูงกว่าใครมองไปทางไหนก็เท่ากันทุกเหลี่ยมทุกมุมอย่างเท่ากัน
ได้ยังมาเรียนดู สามเหลี่ยม ปั้นให้เป็นสามเหลี่ยม รูปทรงสามเหลี่ยม เป็นแบบอื่นก็ได้เนี่ย เป็นสามมุมสามมุมสามมุม
รูปทรงแตกต่างออกไปบนล่างยาวไม่เท่ากันมองไปเหมือนฉันผิดหวังฉันนั่นแหละฉันนั่น
สามมุม
สี่เหลี่ยมคางหมู
อันนี้ถ้ามองจากด้านนี้จะเป็นลักษณะนี้ สามเหลี่ยม อันนี้คือสามเหลี่ยม อ่ะตกให้มันเรียบเรียบ อ่ะ ได้รูปสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมแล้วใช่ไหม วงกลม อันนี้คือรูปทรง สี่เหลี่ยมนี่สี่ ได้รูปทรงแล้วคราวนี้ตกแต่งรูปทรง ตกแต่งรูปทรงที่นักเรียนปั้นมานะให้มันดูมีสีสันโดยการปั้นรูป นะ รูปอื่นๆนะให้ดูสวยงามใส่ลงไปในรูปทรงนี้ แต่มีเสียงอะไรที่มันไม่ใช่เสียงที่ เรื่องรูปร่างรูปทรงอยู่อะ มีอะไร อ้ามกลับไปนั่งที่ อ้าว นักเรียนคิดว่า เราควรที่จะปั้นรูป เช่นรูปเนี่ยให้สี่เหลี่ยมเนี่ยไม่เป็นสี่เหลี่ยมธรรมดาสี่เหลี่ยมนี้มีรูปภาพอยู่ใน รูปสี่เหลี่ยมนี้ด้วย ปั้นอะไรดี ปั้นใส่ลงไปฮะ